การเป็นนายหน้าเนี่ยเรื่องสินเชื่อเนี่ยสำคัญไหม ขอบอกไว้เลยนะคะว่าเรื่องสินเชื่อเนี่ยสำคัญมากๆค่ะ เพราะถ้าเราเป็นนายหน้าที่มีความรู้เรื่องการยื่นกู้ มีความรู้เรื่องสินเชื่อนะคะ น้องๆจะเป็นนายหน้าที่มีออร่าจับมากๆเลยนะคะ เพราะลูกค้าเนี่ยเขาจะต้องถามเราอยู่แล้วนะคะว่าเออ
เออพี่รายได้เท่านี้พี่จะกู้ได้เท่าไหร่แล้วยอดกู้เท่านี้พี่จะผ่อนอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ดอกเบี้ยต่อปีหรือดอกเบี้ยเฉลี่ยสามปีอะไรก็ตามเนี่ยมันจะอยู่ประมาณเท่าไหร่ตัวเลขตรงนี้ค่ะเราจะต้อง
โดนลูกค้าถามแน่ๆนะคะ และถ้าเราเป็นนายหน้าคนนั้นที่ เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยคือตอบไม่ได้อะคือนิ่งไปเลยคือโดนช็อตไปเลยอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะโดนแบบว่าลูกค้าก็จะแบบไม่กล้าซื้อกับเราไม่ไว้ใจเราไม่กล้าที่จะแบบว่าให้เราเป็นที่ปรึกษาในการซื้อบ้านหลังแรกของเขาเพราะฉะนั้นนะคะการที่เป็นนายหน้านะคะพี่สิขอบอกเลยว่าน้องๆควรจะมีความรู้เรื่องด้านสินเชื่อด้วยนะเพราะว่าเราอะค่ะจะได้ให้คำปรึกษากับลูกค้าได้นะคะและลูกค้าค่ะก็จะไม่ได้มองแค่ว่าเราเป็นนายหน้าท่านหนึ่งเท่านั้นแล้วเขาก็จะมองว่าเราอะเป็นที่ปรึกษาในการที่จะซื้อบ้านหลังแรกของเขาได้นะคะ ถ้าชอบการแชร์เทคนิคดีๆจาก SIRI Property อยากให้เราแชร์ข้อมูลเพิ่มเติมด้านไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะคะ